อิทานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะทวิวิสะสังวัชรุตระปัญจสตาหิกานิทเวสังวัชระ สาสานิอติกันตานิปัจจุปันนการวเสนะขันวาขมมาสัสสะทวิทัสมังทินังวารวเสนะปนะอุทวารโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพานาสาสนายุกาลคณนาสันลเขตพา ติ สุภนมัสนุพระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมแต่วันปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระพิชิตมารอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,522 พรรษา พระราชยุบันในสมัยธันวาคมมาศ วันที่ 12 วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดินแต่วันปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทานังสักขโสทานัน ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในอานิสงส์แห่งการถวายทานเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านมิตรราธานะบนดีทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลโดยจำปัก วันแรม8 ค่ำเดือนอ้ายหรือตรงกับวันที่ 12 ธันวาคมวันพุธพ.ศ. 2522 เป็นเหตุ ทั้งนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสำคัญ ยังได้พากันปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงท่านบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงกล่าวโดยย่อว่าวันนี้ท่านทำบุญเป็นบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการ ในการหนึ่งทานมัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานสองศีลมัยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล สามภาวนามัยตั้งใจสดับรับรสพุทธพจน์เทศนาใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาธรรม เป็นอันว่าบุญญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการที่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำว่ากำลังใจของบุคคลผู้ใดมีกำลังใจครบในบุญญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่แคล้วจากพระนิพพาน เป็นว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทำครบในความดีทุกอย่าง แต่ความจริงตอนก่อนที่จะขึ้นมาแสดงธรรม คิดว่าวันนี้คงจะแสดงธรรมเรื่องของท่านธรรมิกะอุบาสก ซึ่งเป็นบุคคลตัวอย่างในการถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนา เมื่อก่อนที่จะตายก็เห็นเทวดามารับทั้งหกชั้น แต่ว่าตัวของท่านรับต้องการไปชั้นดุสิต แต่ว่าขึ้นมาบนธรรมาสน์แล้วปรากฏว่าคล้ายๆกับองค์สมเด็จพระธรรมสามิตรว่าวันนี้ควรจะโทษเทศรวมหลายๆเรื่องร่วมกัน เป็นอันว่าการเทศรวมเรื่องหรืออย่างหนึ่งที่เรียกว่าเทศเบญจพรรณ ฉะนั้นถ้าอารมณ์ใดเกิดขึ้นบนธรรมาสน์ก็จะเทศตามอารมณ์นั้น เป็นอันว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นบนธรรมาสน์วันนี้นั้นก็มีการทราบตามกำลังของจิตว่าควรจะแสดงแก่บุคคลหลายประเภท อาจจะถึงสามพวกเป็นตัวอย่างแก่บุคคลบรรดาท่านพุทธบริษัท ความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เป็นปีที่7ที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ในปีนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงพิจารณา ว่าพระพุทธมารดาคือพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช พระบาทเท้าเธอเป็นผู้มีพระคุณใหญ่มันหลายอสงไขยกับคือเป็นบิดา เวลานี้ตถาคตก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาเป็นเหตุให้พระองค์ทรงบรรลุพระโสดาบัน แล้วก็ในขั้นสุดท้ายที่พระเจ้าสุทโธทนะมหาราชจะสวรรคต ทรงพระประชวรหนักองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมไปด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย จึงได้เสด็จไปสู่กรุงราชคฤห์มหานคร เข้าไปในห้องบรรทมของจอมบพิตรอดิศรคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราช สมเด็จพระบรมโลกนาถความจริงก็ทรงรู้อยู่ แต่ว่าเป็นวิสัยขององค์สมเด็จพระบรมครูและบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย สิ่งใดที่รู้อยู่แล้วด้วยกใจของตัวเองก็ต้องทำเหมือนคนไม่รู้ ฉะนั้นสมเด็จพระบรมครูจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามพระพุทธบิดา ว่ามหาราชะขอถวายพระพรพระมหาบพิตรพระราชสมภาร เวลานี้ทุกขเวทนาทางกายขององค์เป็นประการใดบ้าง มันบีบคั้นมากไหม พระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็ได้กราบทูลพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ทุกขเวทนามันบีบคั้นเกือบจะทนไม่ไหว สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าพระมหาบพิตร พระองค์ทรงมีพระสติเป็นรายการใด ความดีที่พระองค์ทรงไว้คือทรงศีลห้าเป็นปกติ และก็เข้าถึงไตรสรณาคมเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตที่ปักลงโดยเฉพาะพระนิพพานคลายจิตกำลังใจคลายไปแล้วหรือยัง พระเจ้าสุโธมาธนะมหาราชก็กราบทูลว่าความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี ศีลห้าของข้าพระพุทธเจ้าก็ดีและการจิตมุ่งหวังพระนิพพานก็ดี สิ่งทั้งสามรายการนี้ยังไม่คลายไปจากจิตพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสถามว่าพระมหาบพิตร อาตมาอยากจะถามพระบิดาพระพุทธบิดาคือพระเจ้าพ่อ ว่าเวลานี้พระองค์ทรงเห็นแล้วได้อย่างว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราและร่างเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา เวลานั้นปรากฏว่าทุกขเวทนาครอบงำพระองค์หนักคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราช จึงได้ทูลสมเด็จพระบรมโลกนาถว่าพันเตภควา นี่จงอย่าลืมนะ ว่าพระเจ้าสุโธทนะมหาราชท่านเป็นพ่อของพระพุทธเจ้าคือเป็นพ่อสิทธัตถราชกุมาร แต่ว่าท่านไม่ใช่พ่อของพระพุทธเจ้า สิทธัตถะและกุมารเดิมเป็นลูกของท่าน แต่เวลานี้สิทธัตถะบรรลุธรรมวิเศษเป็นพระพุทธเจ้า ท่านก็วางตัวตามความเหมาะสมถ้าว่าคนนี้ร่างกายนี้เป็นร่างกายของลูก แต่ว่าความดีที่ลูกทรงอยู่นี่ไม่ใช่เรื่องของลูกเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นท่านจึงได้วางใจถวายนมัสการด้วยความเคารพในฐานะที่ลูกเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ฐานะพ่อกับลูก ท่านนี้กราบทูลว่าเวลานี้ทุกขเวทนามันบีบคั้นหนักร่างกายทั้งหมดมันเจ็บไปหมด แล้วก็ประการที่สองที่พระองค์ทรงตรัสถามว่าเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราหรือเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา เวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าเห็นแล้วพระเจ้าค่ะ ว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราร่างเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันเป็นแต่เพียงธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เป็นที่อาศัยของจิตร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก ร่างกายไม่มีการทรงตัวมีการเกิดขึ้นแล้วมันก็เสื่อมมีทุกข์มีโรคภัย เบียดเบียนเป็นทุกขเวทนาอย่างสาหัส ถ้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าร่างกายนี้มันเป็นสภาพนอกเหนือจากจิตใจไม่ใช่ร่างกายของข้าพระพุทธเจ้า และเป็นร่างกายที่ประกอบไปด้วยโทษหาประโยชน์ไม่ได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็ต้องปรนเปรอทุกอย่าง ไม่ต้องการให้มันแก่มันก็แก่ ไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็ป่วย ไม่ต้องการให้มันพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจ เวลานี้ความตายมันก็จะเข้ามาถึงร่างกายก็ห้ามมันไม่ได้ แต่ว่าจิตใจของข้าพระพุทธเจ้านี้ไม่ได้มีความรู้สึกต้องการอันนี้ร่างกายนี้ต่อไป เห็นว่าร่างกายนี้เป็นพิษเป็นภัยข้าพระพุทธเจ้าต้องการพระนิพพานเป็นที่ไปพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อทรงสดับก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ ความจริงพระพุทธเจ้าปกติไม่ยิ้มไม่ใช่พระองค์ไม่อยากจะยิ้ม เพราะว่าเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าถ้ายิ้มก็ต้องมีเหตุ ถ้าไม่มีเหตุพระพุทธเจ้าทุกองค์ไม่ยิ้มไม่ใช่หน้าบึ้ง ทรงวางพระทัยสบายๆ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแย้มพระโอษฐ์แล้ว พระอานนท์ท่านเป็นอุปถากขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจะต้องถามเหตุทันที เมื่อเห็นองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาทรงแย้มพระโอษฐ์ก็ได้ทรงถาม ว่าพระองค์ทรงแย้มพระโอษฐ์ด้วยเหตุใดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ และว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเวลานั้นพระทั้งหมดที่ไปล้อมพระเจ้าสุโธทนะมหาราชอยู่ไปกับพระพุทธเจ้า มีประมาณ 20,000 องค์เศษล้วนแล้วแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด คือไม่เป็นอรหันต์อยู่องค์เดียวเป็นโสดาบันคือพระอานนท์ สมเด็จพระพุทธพลจึงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวลานี้พระเจ้าสุโธทนะมหาราชซึ่งเป็นพระบิดาของเราในกาลก่อน เวลานี้จอมบพิตรอดีศรจิตเข้าถึงอรหัตผลแล้ว เป็นอันว่าการที่จะแคล้วจากการสิ้นอายุขัยย่อมไม่มีต้องสำนิพพานในวันนี้ แต่ได้ว่าเวลานี้ทุกขเวทนาของพระเจ้าสุโธทนะมหาราชซึ่งเป็นพระบิดาของเราเดิม มีความทุกข์อย่างหนัก ร่างกายทุกส่วนของร่างกายถูกบีบคั้นด้วยทุกขเวทนา แต่ถ้าว่าที่พระองค์ทรงพูดกับเราได้เหมือนกับคนปกติ เพราะว่าใช้ขันติธรรมข่มกำลังใจ และก็มีกำลังใจสูงเวลานี้จิตใจของพระองค์มีความแจ่มใสเป็นกรณีพิเศษ ตามที่องค์สมเด็จพระบรมเชษฐ์โลกเชษฐ์ตรัสอย่างนี้ พระอรหันต์ทุกองค์ท่านเป็นอรหันต์ท่านก็ทราบ ว่าถ้าเป็นอรหันต์ด้วยกันย่อมเห็นใจกัน พระอรหันต์ด้วยกันเมื่อองค์สมเด็จพระองค์ทรงทันตรัสอย่างนี้ทุกองค์ก็ยกมือกันสาธุการว่าสาธุเป็นความจริงตามนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าคนที่เป็นอรหันต์ย่อมรู้วาระของคนที่เป็นอรหันต์รู้จิต และรู้ทั้งคนของพระอนาคามีสกิทาคามีและพระโสดาบันด้วย และก็ยังรู้ทั้งทุกขเวทนาทั้งร่างกายที่มันจะพัง ว่ามันมีการบีบคั้นอย่างหนักฉะนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงตรัสว่าต่อแต่นี้ไปตถาคตจะลดเวทนาทางร่างกายของพระพุทธบิดา วันนี้คงเรื่องเดียวไม่ใช่หลายเรื่อง เทศนี่นะ ว่าเอาจะขึ้นมามันคนละเรื่องนะที่จะเทศเนี่ย เป็นนั้นว่าตอนนั้นองค์ตอนไปองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา จึงได้ทรงตั้งสัตยาธิฐานเปล่งเป็นพระพุทธฎีกาว่า บุญบารมีใด ที่ตถาคตบำเพ็ญมาแล้วสิ้นเวลาเสียสงไขยกแสงกลับ เพื่อปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าหรือความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายให้มีความสุข หรือจากวัฏฏะคือเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร มีพระนิพพานเป็นแดนเกษมสันเป็นที่ไป ฉะนั้นบุญบารมีใดที่อาตมาสั่งสมในการก่อนนั้น จนกระทั่งถึงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ขอบุญบารมีอันนี้นั้นจงช่วยให้พระพุทธบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะมหาราช หายจากทุกขเวทนาที่บีบคั้นพระวรากายอยู่เวลานี้ แล้วองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรงยกพระหัตถ์ลูบตั้งแต่ศีรษะคือพระเศียรถึงพระบาทสามวาระ และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสถามว่าเวลานี้ทุกขเวทนาบรรเทาแล้วหรือยัง พระเจ้าสุโธทนะมหาราชกราบทูลว่าเวลานี้ทุกขเวทนาทั้งหมด ปรากฏว่าหายไปพร้อมกับพระหัตถ์ของพระองค์ที่ลูบตั้งแต่ศีรษะ คือมือแตะศีรษะไอ้ความปวดศีรษะมันก็หาย ลูบไปถึงคอมันก็หายได้ตามลำดับคล้ายๆกับปาดโรคกันหมดไป เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทำตามนั้น องค์สมเด็จพระภควันก็ให้พระทุกองค์แต่ว่าน้อยองค์นะตั้ง200,000ตั้ง10,000 20,000นั่นไม่ไหว ที่อยู่ใกล้ใครอยากจะสงเคราะห์พระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็ทำได้ ตอนนั้นไปก็เป็นหน้าที่ของพระนันทะซึ่งเป็นพระราชโอรสเหมือนกัน และก็พระอานนท์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรเป็นต้นและพระอนุรุทธ ต่างท่านต่างก็ทำเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าพระเจ้าสุโธทนะมหาราชเวลานั้นทุกขเวทนาทางกายไม่มีเลย พระองค์ทรงชื่นจิตหน้าตาสบายผ่องใสมีสภาวะเป็นปกติ แต่ว่าโรคที่มันเบียดเบียนร่างกายก็เป็นเรื่องของโรค ร่างกายที่มันไม่มีแรงลุกไม่ไหวมันก็คงลุกไม่ไหวตามเดิม เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบันดาลให้ลุกขึ้นทรงบันดาลให้เพียงแค่ระงับทุกขเวทนา ตอนนั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงถาม ว่าเวลานี้พระวรากายเป็นยังไงบ้างพระองค์ก็ทรงตรัสว่าหมดแล้วพระเจ้าค่ะ ทุกขเวทนาใดๆไม่มี เวลานี้ความรู้สึกเหมือนว่านอนมันกำลังสบายๆเป็นการพักผ่อนหายจากความเหนื่อย ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่าความมีเดิมของพระองค์ไม่ทรงหมด เวลานี้ตถาคตก็ทราบว่ากำลังใจของพระองค์ไม่ติดอยู่ในร่างกายเดิมแล้วใช่ไหม พระองค์ก็ทรงยอมรับว่าเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ ร่างกายของบุคคลอื่นพระองค์ทรงห่วงใยอะไรบ้าง พระเจ้าสุโธทนะมหาราชบอกกระทูลว่าข้าพระเจ้าไม่ห่วงพระเจ้าค่ะ เพราะทราบว่าร่างกายนี้ประเดี๋ยวมันก็พัง ต่อไปท่านก็ถามว่าทรัพย์สินในความเป็นพระราชาในการครองราชย์ ความยิ่งใหญ่ในฐานะที่มียศเป็นพระราชาห่วงไหม ท่านก็บอกไม่ห่วง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายประชากรทั้งหมดที่ปรากฏว่าเป็นข้าราชบริพารพระองค์ทรงห่วงไหม พระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็ทรงประกาศว่าไม่ห่วงพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงแย้มพระโอษฐ์ พระอานนท์ก็ถามต่อไป ว่าแย้มพระโอษฐ์เพราะอะไรพระพุทธเจ้าค่ะต้องถามถ้าไม่ถามแล้วไม่ได้เป็นหน้าที่พระอุปถาก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ช่วงเวลาอีกชั่วไม่กี่ขณะจิตในเวลานี้ พระพุทธมินดาคือพ่อของเราจะไปนิพพาน หลังจากองค์สมเด็จพระยุทธมารทรงตรัสเพียงครู่เดียว พระเจ้าสุโธทนะมหาราชนอนเจ็บอยู่อย่างนั้นร่างกายมันไม่มีทุกขเวทนาทุกข์มันมีแต่ถูกระงับด้วยอำนาจ พระพุทธานุภาพและสังฆานุภาพ จึงได้ทรงยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นพนมมือ กล่าวคำขอขมาโทษต่อพระรัตนตรัย ว่ากรรมใดที่ข้าพระพุทธเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งในพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ดี ในพระธรรมก็ดีในสมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี ตั้งแต่อดีตกาลมาถึงปัจจุบัน ด้วยเจตนาก็ดีไม่มีเจตนาก็ดีเพราะรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอบรรดาคณะพระอริยสงฆ์ทั้งหลายพร้อมด้วยองค์สมเด็จพระจินสี ได้โปรดอดโทษให้แก่ข้าพระเจ้าตั้งแต่บัดนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายพร้อมในองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงยกมือขึ้นสาธุพร้อมกัน เป็นอนุการขมาโทษก็หมดไปและพระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็นมัสการองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทั้งที่ยังนอนอยู่นั้นอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้าขอทูลลาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในที่นี้และก็ไม่ได้ปรากฏอยู่ ตลอดจนกระทั่งบรรดาทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องถึงวาระแล้วที่ต้องลาไป และองค์สมเด็จพระจอมไตรกับบรรดาพระสงฆ์นั้นหลายก็ยกพระหัตถ์ขึ้นสาธุสร้างความชื่นใจให้ปรากฏ เป็นอันว่าเวลานั้นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชก็ นิพพานพูดกันง่ายๆนะกาลังกัตวา ตามบัณฑีบาลีกล่าวว่าถึงเวลาที่จะต้องไป พระองค์ก็ไปสู่พระนิพพานตามความประสงค์ของพระองค์นี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขึ้นมาเทศวันนี้ตั้งใจจะเทศเนื่องด้วยสังฆทานบาลีก็ว่าไว้แล้วว่าทานังสกโสทานัง การให้ทานและไปสวรรค์ ในเวลาเทศจริงๆไปไม่ได้ก็ต้องเลยมาเทศเรื่องพระเจ้าสุโธทนะมหาราช แต่เรื่องนี้รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะหาฟังได้ยากสักหน่อย เพราะว่าก่อนที่จะจบเทศก่อนจะหมดเวลา ก็ขอเอาเจตนาเดิมที่เรื่องของท่านหมดไปแล้วนะ เจตนาเดิมที่ตั้งไว้ว่าทานังสกโสทานังมากล่าว ว่าการให้ทานเป็นบันไดแห่งการไปสวรรค์ตัวอย่าง การถวายสังฆทานก็เช่นท่านอินทกาเทพบุตร เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้าไปเทศโปรดพุทธมารดาแต่ความจริงตอนหลังว่าจะเทศตรงนี้ก็ไม่ได้เทศ โปรดพุทธมารดามีเทวดาองค์หนึ่งมีนามอินทกาเทพบุตรนั่งใกล้พระเจ้าตั้งแต่ต้นจนอวสาน สมเด็จพระพิชิตมารถามว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธอบำเพ็ญบารมีอะไรไว้ จึงไม่ห่างจากตถาคตตลอดเวลาเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากที่สุดกว่าเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกทั้งหมด ท่านอินทกาเทพบุตรก็กราบทูลว่า <coughs> ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพเจ้าถวายสังฆทานครั้งเดียวพระเจ้าค่ะ <coughs> และว่าการถวายสังฆทานของก็ไม่มีมากเพราะข้าพเจ้าเป็นคนจน ตัดทุนวันต่อวันเลี้ยงแม่ ขายวันกินวัน เมื่อพระสงฆ์มาแล้วก็ปรากฏว่ามีของน้อยๆตามกำลังของบุคคลผู้เป็นคนยากจนเข็ญใจ มีข้าวหน่อยหนึ่งมีอาหารป่าอยู่นิดหนึ่งมีน้ำหน่อยหนึ่งเป็นต้น ถวายเป็นสังฆทานแก่พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระทศพล เป็นนั้นว่าเมื่อถวายสังฆทานครั้งเดียวตายแล้วมาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่าเทวดาอื่นใดทั้งหมด ตอนนี้ขอกล่าวถึงบุคคลอีกคนหนึ่งย่อๆเหมือนกันภายใน2 นาที เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์มีชีวิตอยู่มีท่านผู้หนึ่งมีนามว่าธรรมิกะอุบาสก ท่านผู้นี้พอใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เป็นคนที่มีศีลบริสุทธิ์ชอบการถวายทาน ก่อนที่จะตายปรากฏว่าท่านผู้นี้นั้น เห็นภาพของเทวดาทั้ง6 ชั้นคือชั้นจาตุมหาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นยามาชั้นดุสิต ชั้นนิมมารดีประนิมิตวสวัสดี ต่างฝ่ายต่างนำรถทิพย์มารอรับท่านธรรมิกาอุบาสก และประกาศว่าข้าพเจ้าอยู่ชั้นนั้นชั้นนี้ขอท่านจงไปอยู่ที่นั่น แต่ว่าธรรมิกาอุบาสกท่านพอใจในชั้นดุสิต เวลาที่จะตายจึงได้ปรากฏว่าตายแล้วไปอยู่ชั้นดุสิตนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เดิมทีจะเทศเรื่องนี้แล้วก็จะเทศอีก 2-3 เรื่องประสานกัน แต่ว่าขึ้นธรรมะแล้วกำลังใจไปฝ่ายหนึ่งก็ต้องเทศตามกำลังใจเห็นว่าคงจะเป็นที่พอใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นนั้นว่าการที่บรรดาท่านพุทธบริษัทถวายทานในวันนี้ เจ้าภาพคือคุณโยมบุญช่วยต้องการถวายสังฆทานก็ดี หรือบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่มาถวายทานแก่พระสงฆ์ก็ดีทานวันนี้เป็นสังฆทานทั้งหมด พระองค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าถ้าถวายทานแก่พระสงฆ์ตั้งแต่4 รูปขึ้นไปจัดเป็นสังฆทาน ฉะนั้นบุญใดที่ท่านถวายสังฆทานแล้วย่อมเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถ้าจะพึงอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุคคลผู้ใด ท่านผู้นั้นจะมีความทุกข์อยู่ก็จะมีแต่ความสุขสำราญเบิกบานใจ ถ้ามีความสุขอยู่แล้วก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงผู้เป็นเจ้าของทาน ตายจากความเป็นคนเมื่อไรที่ยังไม่ถึงพระนิพพานก็จะหาความยากจนเข็ญใจไม่ได้จะมีแต่ความสุขและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย โดยเวลาก็เลยไปหน่อยแล้วตอนนี้ไปอาตมาภาพก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดในพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ขอจงอภิบาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านให้มีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล ในขณะที่ร่างกายของตนยังทรงอยู่ ขณะสุดท้ายปลายชีวิตนี้ทำใดที่องค์สมเด็จพระบรมครูสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ปฏิบัติในบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการคือทานามัยศีลมัยภาวนามัย ขอบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการนี้ไซจงเป็นปัจจัยให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้เถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้